ตากับยายออกจากร้านอาหาร แล้วก็เดินมาที่รถเก๋ง ตำรวจกำลังเขียนใบสั่ง ยายเห็นเข้าจึงโวยวาย ต่อว่าตำรวจว่าเขียนใบสั่งทำไม ใจร้ายเขียนใบสั่งหวังเปอร์เซ็นต์ค่าปรับ ตำรวจก็เขียนใบสั่งเพิ่มอีกใบ ฐานหมิ่นเจ้าพนักงาน ยายยิ่งด่า ตำรวจก็ยิ่งเพิ่มใบสั่ง แปะไว้จนรอบคันได้เกือบยี่สิบใบ ยายจึงถามว่าพอใจหรือยัง ตำรวจก็ย้อนถามกลับว่า แล้วยายล่ะ ด่าพอหรือยัง หรือจะเอาใบสั่งเพิ่ม ยายจึงบอกตำรวจไปว่า อยากเขียนเพิ่มก็เขียนไปสิ ไม่มีเวลาจะด่าแกแล้ว ไม่ใช่รถฉัน ไปละ รถเมล์มาพอดี <laughs> รถเมล์มา ไม่ใช่รถฉัน